วิทยากรนะคะผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากมายจริงๆทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์นะคะสั่งสมมานะคะเพื่อที่จะมาบอกเล่าบอกต่อมาบรรยายแล้วก็มาแถลงนะคะถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเหลือเกินเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะเชิญมาค่ะไม่ใช่เพียงแค่ภาครัฐเท่านั้นนะคะวันนี้เราได้ฟังครบถ้วนจริงๆค่ะเพราะมีทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนมาร่วมกันบรรยายในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมให้เต็มที่นะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะจะเป็นการกล่าวต้อนรับแล้วก็กล่าวรายงานก่อน หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการกล่าวเปิดการสัมมนาอย่างเป็นทางการนะคะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะหลังจากที่บุคคลสำคัญทั้งสองท่านให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อกล่าวต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะคะ จากบุคคลสำคัญของเรานะคะรวมไปถึงวิทยากรและก็ผู้ดำเนินรายการกิตติมศักดิ์ของเราทุกๆท่านด้วยนะคะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะหลังจากนั้นค่ะเราจะมีการดำเนินการเข้าสู่ของช่วงของการสัมมนาแบ่งออกเป็น3ช่วงหลักด้วยกันนะคะ3ช่วงหลักนะคะช่วงแรกของเราค่ะจะเป็นการเตรียมความพร้อมของภาครัฐนะคะถึงการก้าวเข้าไปแบบ ทันควันแล้วค่ะเพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจอย่างที่ดิฉันบอกจริงๆนะคะซึ่งเราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญนะคะหลายท่านจริงๆนะคะท่านแรกนะคะท่านธานินทร์ พะเอมค่ะท่านดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะท่านให้เกียรติกับเรามากจริงๆค่ะท่านรองอธิบดีกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านบุษดีสันติพิทักษ์นั่นเองนะคะและวันนี้ในช่วงที่1ของเราค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.โครินทร์เฟื่องเกษมอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งจะให้เกียรติกับเรามากๆนะคะมาดำเนินรายการในช่วงแรกของเรานะคะ แล้วก็จะมีการพักเบรกด้วยนะคะและหลังจากนั้นค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ เราจะเข้าสู่ การสัมมนานะคะในช่วงที่2ของเราหัวข้อที่2ค่ะจะเป็นการเตรียมความพร้อมของภาคเอกชน ได้ฟังครบถ้วนนะคะภาคเอกชนของเรานะคะเราได้รับเกียรติจากท่านสมยศตั้งมีลาภค่ะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ และเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากท่านกรกฎผดุงจิตค่ะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะและเราได้รับเกียรติจากผู้ดำเนินรายการกิตติมศักดิ์นะคะในช่วงที่2ค่ะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาจินตกานนท์นะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นั่นเองนะคะ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะช่วงที่3ของเรานะคะแน่นอนค่ะมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยและไม่อยากให้ท่านใดท่านหนึ่งพลาดนะคะเพราะเรากำลังจะได้ฟังในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะจากอีกหนึ่งภาคคือภาคประชาชนทั้งภาครัฐฟังมาแล้วภาคเอกชนภาคประชาชนก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ ในช่วงที่ 3 ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากบุคคลสำคัญของเรานะคะท่านสุนทรีหัตถีแซ่งกิ่งค่ะท่านดำรงตำแหน่งรองประธานมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพนะคะรวมไปถึงท่านชลิดาทาเจริญศักดิ์ค่ะท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการมูลนิธิศักยภาพชุมชนนะคะและแน่นอนค่ะในช่วงที่ 3 ของเราเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะคะจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัยชนะอิงควัฒน์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะคะ นี่เป็นภาพรวมของงานในวันนี้นะคะว่าเราจะมีการสัมมนาในประเด็นไหนจากใครท่านใดบ้างนะคะและแน่นอนค่ะเพื่อเป็นการเริ่มต้นงานของเราอย่างเป็นทางการนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.ประภัสร์เทพชาตรีค่ะ